They can see.
เอากระทิงแดงป่ะแม่ อุ้ย
หืม
กระทิงแดงป่ะ
บ่ Danke.
That is cool. Ich sag nicht. ยายฟังอันฟังอัน ยานยานเขาทั้งตีทั้งหยอกเนี่ย เอาเครื่อง
Hä? Ja, Ja, war nicht da, ja. Kleine Hebel links unten.
Zwischen Schwedt und Süden, Neusiedl. Auf der A2
Musst da rüber, gell?
Habe ich bereits die ersten Bremslichter am
Die Schule
คุณไหม
ปลาไผ่
ปลาไผ่เป็นดงเนาะ
ปลาเข้าตัง
มันสิมีผลละ
เนี่ยบ้านอิตาลีก็จะเป็นทรงแบบนี้
ปากให้ไอ้พิมพ์
อืม
เดี๋ยวเรียกเขาเป็นเฮีย
Fisch.
Ja.
In der Zeit, wenn man nichts gerade
แวะซื้อบ่
เออขากลับที่เขาซื้อของเมียแม่
อืม
คิดว่าดิ
คิดว่า
Im Kreisverkehr abfahren auf 4.
ส่งไปมายอร์กะ
Nummer Haus.
นี่ค่ะเพื่อนๆ เที่ยวทะเลอิตาลีกันนะคะ ทะเล ทะเล ฉันมาแล้ว มาค่ะเพื่อนๆเที่ยวทะเลกัน ทะเลอิตาลีนะคะ ไงคะดูรอบๆสิคะ ทะเล อิตาลี อยากให้เธอรู้ใจ เพื่อนๆที่จะเห็น บรรยากาศดีมากเลยทะเลอิตาลีนะคะ ไปค่ะ วันหยุดพักร้อนแล้วก็หาโอกาสมาพักผ่อน ทะเลอิตาลี ทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล ทะเล แสนกว้างใหญ่ ยะทาง การเดิน จำใจ ไปค่ะเพื่อนๆรีบไปลงทะเลกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวทะเลมันลดก่อน สิคะ โอ้สวยมากเลย
บ่มีสุดว่ายน้ำว่ายบ่ได้ เอาอีนางอันพ่อใหญ่พายเรือสิฮอดไสหั่น
ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้
ย้อนสอน
<laughs> เพื่อนบอกย้อนสอน
แล้วเฮ็ดหยังแล้วทำท่าว่ายเรือบ่เอ้ยแล้วทำท่าว่ายน้ำ ซีใส่กันเด้อ
ดูสิคะทะเลอิตาลี บรรยากาศ ดูเวิ้งว้าง มันไม่เหมือนทะเลที่เมืองไทยเลยนะคะ ทะเลอิตาลีค่ะ อากาศ ดูเหงาเหงา อยู่บ้านเรายังมีภูเขาเลยนะ กลางทะเลอ่ะนี่ไม่มีเลยอ่ะ ทางภาคใต้ยังทะเลยังมีภูเขา อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ดูเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา มองแล้วดูมันเศร้าๆค่ะ พักดื่มกาแฟกัน นี่ ดื่มกาแฟกันนะคะ นี่ ดื่มกาแฟกัน ร้าน
แก
ไก่
ข้าวคั่วซื่อๆแม่ โอเค กุ้งแกะข้าวคั่วซื่อๆแม่ ให้แม่ละไมเฮ็ดด้วยเดี๋ยวแม่ละไมทำให้กิน
เนี่ย
แม่ละไมกินแล้ว
พามา รีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำอิตาลี บ้านนี้ แล้วห้องอาบน้ำ อันนี้นะคะ